รดน้ํารดรดน้ําดน้ดารดน้รดโดโรดโดโรดโดอ่าวหนูจะไปหนูจะไปขึ้นเวทีนะคะวันนี้นีน่เตรียมอะไรไปให้หนูหน่อยนะคะกลหลังเตรียมติ๊บไปให้หนูนะคะติดจะบูมีคะหนูจะร้องเพลงด้วยค่ะหนูร้องเพลงด้วยค่ะเพลงอะไรคะ เป็นขี้เชิบขี้เชิบมันว่ายังไงคะพี่จะหยามมึนังเยๆอนั่ๆๆๆเอเต้นยังไงครับเต้นให้ลุงบีดูหน่อยค่ะเออเดี๋ยวเต้นให้ลุงบีดูลุงบีดจะพาขึ้นเวทีแล้วลุงบีดจะเตร็หน้าให้ด้วยอ๋อขี้เชิบอีกแล้วเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเห็นมันจะมันจะหายใจไม่ทันมันจะมันพอมันหมดอีู่ีมันจอหอดีในมันเป็นจอแอนอรดีลงไม่แอนมาหรอไม่ใช่ น้งเพชจะไปหายาแต้เขาบอว่านานะ่ม่ได้พูดกับกามาแล้วก็บิดหูเลยหูไข่บิดหูไข่อิันูจริงๆอะนูันดูจอัไโหรมิตใคล่ะมันโทรมาแล้วหรอมันโทรมาแล้วเลยแล้วก็ชิ้นมีทองที่อาเดยจะใส่เขาไหมล่ะพี่ใส่แล้วใ่ห้เละี่หเละกูต่อยกับบ้านน้เป็นบ่จับนปกา

ไมีกี่คู่ขอบคุณค่ะขอบคุณดาวทุกดวงเลยเอาเลาขีดสีให้มันเป็นสีม่วงไม่ได้หรอเอาสีม่วงมาขีดเหมือนเหมือนเราเอาสีดำมาขีดไหมครูต้อยเออรดีขี่รถงามหลายเนาะขันตะวาล่างลแล้วไม่ลดไม่หายใช่เหอ ขับ,บรถขับ,บรถลางก็คือน้ำว่าอัดนหลังเลยหล่อคนหลงนี่ยงที่นขับเนี่ยนี่มันแบบปานทงตัินน้ำหมอดเน่ะคอยกับมัมันในล่างรถถ้าว่าคอยมันล่างเนี้ยหาฝนมันนก็อะไรเอาแปดตัวขอบคุณดาวค่ะมาแล้วมาแล้วหนูหนูหนู มาแล้วเรีวเรีวเรวเรว,วมาบ้า,มานี่ยังไม่เข้าเลยมาแล้วมาแล้วตัวอะไรนะตัวอะไรนะลุงลุงวิทย์นี่ตัวอะไรเนี่ยหมีเหรอหรือว่ากระต่ายหรือว่าอะไรนะคันดำล้างไมค้คันดำล้างไมคะต่อคิวเลยนะ <c oughs> สวัสดีค่ะ อยู่สุราษฎร์เหรอคะคุะคณยายสุราษฎร์อ๋อชื่อสุอนี่เป็นอย่างชื่อเรอติดตามตลอดขอบคุณค่ะ,ะอาชีอาบน้ำอยู่เนะ่อีที่เห็นไม่มีอาชีพ้องนอยู่ก่าวว่าอาชีอาบน,น้ำกับตารล้างรถเวอนเจอรคอนรีตโอ้ๆๆไขไขดประตูแล้วไข้กาล้างเสร็จก่อนเลยไข้ยยล,ลุ้นลนนี้หนูหนูมาดูปากปากปากมาเร็ว งอยเอา้ามันอยู่โน่น randomized. มันไม่ถือมาแลวล่ะขอบคุณค่ะโอ้ยมาอีกแล้วเร็วเร็วเรไงยายได้แล้วน้องเพชรน้องเพชรขันตรงไหนลูกพี่พลอยมามายายได้ไหมลงเกาให้นนงกัดอีกเหรอคันที่เดิมเนี่ย มดแดงเยอะเหรอไหนตรงไหนไงลูกบิ๊กชิมมาเองคุณบิ๊กชิมมาเองว้าต้องต่อขึ้นมาเลยต้องเพชนมาดูนี่มาแล้วปากมาแล้วลูกหนีก็มาแล้วหนูไปช่วยดูหน่อยนั่นนั่นนั่นอะหนูช่วยดูให้หน่อยเดี๋ยวคุณยายส่งปากให้หน่อยเกี่ยวจะไงอยากแล้วลุณบิ๊กชิมเลยค่ะฮัลโหลอันเอาสมุิมันทีกที่เป็นลายลับได้ใจยิงโจฟังมากเลย